ประเด็นสำคัญจึงขอให้ทางคณะกรรมาธิการแต่ละคนนำรายงานไปศึกษาก่อนและจะกลับมานัดพิจารณาประเด็นดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนวันนี้นะครับก็เป็นการพิจารณาต่อเนื่องในส่วนของโครงสร้างคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมข้าราชการตำรวจซึ่งในร่างที่คณะรัฐมนตรีเสนอได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมคุณสมบัติโดยกำหนดให้กรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจต้องเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมและจริยธรรมต้องเป็นผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า
ลงมาได้แล้วจ้า
สี่สิบห้าปีและก็ไม่เกิน
เก่งจังแท้
เจ็ดสิบ ปีครับและยังกำหนดคุณสมบัติเฉพาะความในวงเล็บสามไว้เฉพาะผู้ที่เคยรับราชการและก็
โอ้โห
เราจะกินอีกชั้นแล้ว
เพิ่มวงเล็บจอจานนะครับโดยมีการเพิ่มผู้ที่เคยเป็นผู้สอนวิชาในสาขาสื่อสารมวลชน
กรุกรุกรุยกรุกรุกรุย
ซึ่งก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตไม่เห็นด้วยจากกรรมาธิการบางส่วนด้วย แต่อย่างไรก็ตามก็คาดว่าจะมีการพิจารณาจบประเด็นทางด้านกพคตรได้ในวันนี้ครับแต่ยังมีอีกหลายประเด็นที่ไม่ได้มีการพิจารณาทั้งเรื่องของคณะกรรมาธิการขออภัยครับทั้งเรื่องของคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจหรือกตตรและก็การจัดแท่งสายงานสอบสวนกฎเกณฑ์การแต่งตั้งยกย้ายนายตำรวจซึ่งที่ประชุมได้มีการกำหนดการประชุมสัปดาห์ละสามวันก็คือในวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสบดีครับก็เชื่อว่าจะทำให้การพิจารณาคืบหน้าไปได้โดยมีการตั้งเป้าการพิจารณาให้แล้วเสร็จโดยเร็วครับ
คุณผู้ชมก็ทราบกันดีนะครับว่าในช่วงนี้เองนักเรียนนักศึกษาหลายโรงเรียนแล้วก็ทุกๆโรงเรียนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการเรียนออนไลน์กันวันนี้เองทางคณะกรรมาธิการศาลนะครับก็มีการพบว่าปัญหานมโรงเรียนมีการเน่าเสียหรือมีการบูดในช่วงที่นักเรียนเรียนออนไลน์
เอาเอา ใช่ไหมจ๊ะ
วอนให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ใช่ไหมจ๊ะมาเดินมา มามาเดินมา
ไป
นะครับรับ
ยาย
ไหนล่ะ
ผิดชอบและก็ชี้แจง
มาเดินมายาย
เงินการจัดซื้อจัดจ้างนมโรงเรียนว่าหายไปไหนนะครับแล้วก็
มาเดินมาเลยลูก มาเดินมาเลย